ครับอยู่กับผมนะครับ LMS Light Mission นะครับ ก็ได้มาอยู่ในเกม Hero Siege นะครับ <laughs> นี่ผู้ชื่อถูกด้วย ใน part ที่สองนะครับ มา ก็ผมก็ได้ตัวธนูนี่ครับ ผมว่าเอาคีย์หมด ก็รู้เลยนะครับ นี่ซื้อ รู้เลยนะครับ เย้ได้อะไรวะเนี่ย รู้เลยนะครับว่าไอตัวผมเนี่ยเล่นในตัวนี้นะครับ นี่อะไรวะทำไมตัวเราเป็นสีดำเนี่ยบอสมาบอสมาบอสมาเฮ้ยฉากเด็ดนะครับ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยมันสร้างป้อมได้เดี๋ยวดูบอสนะ มาไม่ได้ถึงวิก็ตายอ่ะ ตายแล้ว จอกใช้ได้นะครับ บอสตาย นะ เพราะว่าตัวนักธนูนี้ผมชอบตรงที่มันมี skill ตั้งป้อมด้วยครับ นี่อะไรวะเนี่ย มันไม่บอกคุณสมบัติว่ะ นี่ดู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 บวกอย่างเยอะสองร้อยกว่า เยอะไปไหนอ่ะ เฮ้ย skill ใหม่นี่ว่ะ อัพนี้นี่ What the fuck อัพระเบิดนี่ก็ได้ อ๋อ มันต้องอัพอันนี้ด้วย เย้ลืม นะ เข้าประตูไปดีกว่า นี่ครับ เพราะว่ามันมี skill ตั้งป้อมผมเลยชอบ เกือบถามจีบแล้ว ถ้าไม่มีใครห้าม เนี่ย เนี่ย เฮ้ย ทำไมมันถึกกว่าเดิมวะ อ๋อ ปืนผมออกยิงห้าหกนัดนะครับ ถือว่าโหใช้ได้ อ่า เฮ้ย กุญแจ กุญแจ นะครับ แล้วถ้าเฮ้ย กิน กินขวดยานี้นี่มันก็จะช่วยบวก บวก บวกค่า status ด้วยนะครับ โอ้ยโอ้ยถึกว่ะ ผมเนี่ยโจมตีโคตรถึก เฮ้ย โคตรกากเลย <laughs> แต่ป้อมผมเนี่ย โอ้โห ไม่อยากจะอวด ตีโคตรแรง ทำไมตัวตู้เป็นสีดำวะ อดเห็นใบหน้าหล่อเหลา เนี่ย ตีแรงกว่าผมอีกอะ ตรงนี้อะไร ป้อม นี่ยา รันเอาเวนะครับ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยผมเล่นตัวนี้จนมาถึงเวฟที่สี่สิบแล้ว สบายมาก ผมก็จะเน้นพวกเลือด เลือดนะครับ เพราะว่า damage เนี่ยผมแทบไม่มีเลย ขนาดดูดูดู ขนาดบวก damage ตั้งเจ็ดสิบอะ ไม่มี <laughs> ปืนป้อมผมยังยิง ยิง ยิงแรงกว่าเยอะ นี่ตั้งป้อมดีกว่า เนี่ย แล้วถ้าทุกเวลาที่เราฆ่าบอสได้นะครับ มันก็จะบวก มันก็จะได้ item rare มา นี่ อัพ skill นี้ก็ไม่รู้คืออะไร ผมอยากอัพอันเนี้ย น่าจะเป็น skill อ่าได้แล้ว ทำอะไรได้ โอ้ what the fuck <laughs> ธนูวิ่งได้ เย็ดเก๋า โอ้เอาไว้เคลียร์มอนเลยนะเนี่ย ตรงนั้นปล่อยให้ป้อมเราจัดการนะครับ นี่ ไหพวกนี้ผมว่ามันดี คือมันจะ drop พวกยา นี่ได้ยาไปขวดละ กิน ได้ยามาต้องกินนะครับ อันนี้เมจิกนะอันนี้บวกฟูเลือดเต็มเลย เลือดเต็มเลย <laughs> โหดแล้วอะ อุ้ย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 แต่มอนมอนมอนมันก็ตีแรงอะ ปล่อยไป เฮ้ยยา นี่ ยาเลือดอีกแล้ว นี่ตัวผมขว้างปาระเบิด จะมีเปอร์เซ็นต์หนึ่งเปอร์เซ็นต์นะครับ ถ้าเวลาเรากดยิง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ โคตรเยอะ อ่า แล้วมันอยู่ไหนวะตัวสุดท้ายอ่ะ นี่ไง โอ้โหแทบไม่มี damage โอ้โหอะไร อ๋อ ตรงนี้ อ่า เน้นโจมตีไป เงินมีหมื่น โอ้ เราต้องดูคู่ควรเอาว่าเลือดก็เยอะแล้ว ก็ ตีไวเอา damage ดีกว่า อัพไปเยอะๆ อ่ะ ร้อยละ เลือดอันนึง นี่เลือดสี่พัน ตีไวเฮียเฮีย นี่ อยากเห็นมันออกสักสิบดอก มันน่าจะตันแล้วเพราะว่าอัพ skill ไฟก็ ทำอะไรไม่ได้ นี่นี่นี่เกิดมาก็ตายอ่ะ นี่อ่ะ ดู skill สุดท้ายหน่อย อะไร ซูม สบายนก เนาะผมไม่มี damage เลยอ่ะ โอ้โห อ๋อเลเซอร์ผ่าหัว มันจะเป็น item ของผมเอง นี่ตอนนี้ผมมา wave ที่ห้าสิบสองแล้วนะครับ โคตรเยอะเลย เฮ้ยเฮ้ยเลเซอร์ เฮ้ยรู้สึกว่าผมเคยตายเพราะเลเซอร์นะ ทีเดียวตาย แต่ตอนนี้ผมโหดแล้วนะครับ เราต้องซื้อกุญแจไว้นะครับ สักสองดอก เฮ้ย นี่ ประตูลับ โอ้ อะไรวะ โอ้โหโอ้ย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  โอ้ยเชี่ย อะไรวะ อ๋อ แล้วนั้นเป็นอะไรอ่ะ หิน โอ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย อ่า อะไรของเย็ด ยา แดกแม่ง แดกแม่ง นะเราลองมาดู status นะครับร้อยสี่สิบ เฮ้ยร้อยสี่สองร้อยหกสิบร้อยสองสอง อ้าวถ้าเป็นตัว E นี้แสดงว่ามันกดใช้ได้นะครับนี่ นี่ปาเลีย เย็ดบอสมาพอดี มีป้อมแค่นี้สองป้อม กองกอง ปล่อยมันไปเดี๋ยวบอสมันก็ตายเอง โอ้ นะถ้าเป็นสายฟ้าขึ้นแสดงว่าตายละ <laughs> โอ้ อย่า โอ้ อะไรของมันปะเนี่ยอย่าอย่า นี่นี่เป็นหีบแต่อยากได้ item มากกว่า นี่ได้ขวาน บุยบวกห้า armor บวกห้า status เลย เหมือนมันจะน้อยว่ะ โอ้ ดูครับ นี่ เหมือนจะเพิ่มมาเยอะนิดนึง น้ำ มาไปเมืองต่อไปนะครับนี่ map ต่อไป wave ที่ห้าสิบห้า ยิ่ง wave wave เยอะขึ้นเนี่ยมันก็จะยิ่งร้อนขึ้นนะครับ <laughs> ยังยังไม่เลิกยังไม่เลิก เฮ้ยอะไรวะเลเวลยี่สิบเยสมีบอกขึ้นเตือนด้วยอะไรอ่ะ เนี่ย skill สุดท้าย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรวางระเบิดเหรอติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกติ้ง อ่า wave ของจริง อุ้ย เยอะว่ะซา อุ้ยอุ้ยอุ้ยโดนตีโดนตี ผมไม่ได้โกงอะไรเลยนะเนี่ยอุ้ยอะไรเนี่ยอู้มีการชาร์จ ลืมอัพแฮะมันขึ้นเตือน นะ อัพไปเถอะ อืม ตกเหวมึงตายเห็นไหม เฮ้ยพลิกกุญแจ ไม่ต้องเอาเวหาของ ขั้นต่ำเวฟห้าสิบเจ็ดแล้วนี่ระเบิดระเบิด อ้าเอาธนูไปกิน อ๋อเจ๋งเจ๋งธนูเรา เอา ตายยังหมดยังยังไปเถอะอย่าสนใจนะครับ นี่เรามีหน้าที่แค่เดินหาของ ดูปืน missile นี่หน่อย อ๋อ นึกว่ามันเป็นเปอร์เซ็นต์ในการยิง เอ้ยตกนี้ตาย อย่าเสี่ยงเลยดีกว่า นี่กลับมาสร้างป้อมดีกว่าให้มันเยอะๆหน่อย นี่อะไรอะไร เฮ้ยลูกปั้นเทวรูปได้เลย ยี่สิบสวิฟ มันคือตีไวนี่เอง เหรอ <coughs> มา นี่เริ่มซอยเป็นน้ำ <laughs> เฮ้ยคนละซอย อ่า บี เอ็ม จี คืออะไรอะ บี เอ็ม จี Bush Bush เฮ้ยหีบเฮ้ยไหน เฮ้ย โอ้เกิดไม่บอกกันเลยอะตัวเธอ เนี่ยรอไอ้บ้านตรงนี้มันเกิดดีกว่า อ่า สวิมอินเสิร์ต เราต้องมาเสริมความแข็งแกร่งให้บ้าน นี่ ก็เท่าที่เช่นนี้ทำไมกล่องมันไปอยู่ตรงนั้นวะ อ๋อมอนมันยังไม่ตายนี่เองเหลือตัวหนึ่งอย่าบอกนะว่าไอ้ตัวที่อยู่นอกรั้ว ไม่ไม่ใช่ ว่าไงตัวเธอ เก็บเก็บเก็บ นี่เด้งเดือนมาสองร้อย นี่เปิดแล้ว เข้าไปโลด
The decor here is bloody terrible.
โอ้ อะไรปะเนี่ยบัดเจ้าเฮ้ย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  โอ้ โอ้ ตั้งป้อมโลดลูกพ่ออู้ อะไรวะเนี่ย นี่มันสงครามอะไรวะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกินก่อนกดตัวคิวกินเหรอนึกว่าตัว E ตัว E อันนี้มันอันนี้นี่วะ โอ้สับง่อน พูดเสมือง ไปโว้ยว่าฮ่าอุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ย ต้องเหยียบ จึ๊กตาย ไม่เว้ย เกิดแล้วไปโลดลูกพ่อ กินยาว ตกลงมาดิ อ๋ออยู่ตรงนู้นเอ้ย ให้ทำอะไรอ่ะ นี่ล็อกซะด้วยกาไม่ให้ออกนั่นบอสบอส อ่าจัดเต็มลูกพ่อระเบิด ได้ของแน่นอนกู โอ้ อะไรฟะ แค่นี้เองอะ ไม่น่าเลย นี่บอสมานะครับ เรามาดูโฉมหน้าบอสดีกว่าเอาระเบิดวางสักลูกนึง ยิงโลดโอ้บอสเขียว ยิงไป ลอยโลด จะเปิดอันติไม่มีทางไม่มีทาง อะไร ทำอะไรอะเธอ ท้องไส้แตกอยู่นะครับโอ้ โอ้เปิดกล้องเปิดกล้อง เอ้หีบนี้ต้องใช้พลังงาน มันต้องมีพลังงานอะไรบางอย่างเป็นแน่ ซื้อดิ อย่าเยสได้โล่โคตรคุ้ม แดกแม่งอ่า เอาตายอ่าไปเวฟต่อไปนะครับนี่มาเมืองใหม่ อ่าถ้างั้นสำหรับคลิปนี้ผมจะขอจบ part เพียงเท่านี้นะครับไว้มาเจอกันใน part หน้าสำหรับ part นี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ